พี่วู้ดดี้คือคนแรกอะครับที่มาครับ
อะไร เอาจริงๆนะคะพี่เป็นคนแรกที่มาเคสมาก่อนพี่เมื่อวานเอง
ผมรู้สึกวันนี้หมอไม่เหมือนหมอเมื่อปีที่แล้วเนาะคือความสวยทุกอย่างมันเหมือนเดิมความมั่นใจความสดใสแต่ผมว่ามันมีอะไรเปลี่ยน
เราโตขึ้น เราเองที่มาเครียดอยู่ดีๆเราเห็นหน้าลูกเรารู้สึกว่าอยากให้แบบทุกอย่าง reset กลับไปเหมือนเราเจอกันครั้งแรก
อืม
กลับไปเหมือนเราไม่มีครอบครัว
อืม
กลับไปเหมือนเราไม่มี relationship เนี่ยจนถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยบ้าไปละ รักเกินรักมักทำลายคำนี้นี่ต้องจำไว้ในใจเลยทั้งเรื่องของสามีและเรื่องของลูก
อืม รักเกินรักมักทำลายเพราะว่าเขาบอกว่าส่วนใหญ่แม่เนี่ยมันต้องรักแบบไม่มีเงื่อนไขต้องรักแบบตายแทนกันได้
ถ้าอยู่ เวอร์ บางคนรักจนเอาความฝันเอาชีวิตเอาความต้องการทุกอย่างที่ตัวเองทำไม่ได้ไปกองความหวังไว้ที่ลูกนั่นไม่ใช่การรักลูกแบบไม่มีเงื่อนไข เราสร้างเขามาไม่ได้หมายความว่าเราจะเป็นเจ้าของชีวิตเขาเขามีทางเดินฉะนั้นเขาเป็นอะไรเป็นไปเลยเป็นให้สุดนะลูกเป็นอะไรก็เป็นให้สุดจะเป็นตุ๊ดต้องสวยแบบปอย พูดตรงๆคุณยูจะเป็นอะไรยูเป็นให้สุดไปเลย